จากกิจกรรม GTH Photo Rally at Santorini Water Fantasy ที่ Santorini Park ชะอำก็มีแฟนๆ GTH เข้ามาร่วมสนุกกันอย่างมากมาย ทั้งจากการลงทะเบียนและจากการเป็นผู้โชคดีจากกิจกรรม แชะโชว์แซดสำหรับลูกค้ากล่อง GMM Z ซึ่งบรรยากาศในงานวันนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกเฮฮาของทั้งบรรดาผู้ร่วมสนุกและเหล่าดาราผู้กำกับ วันนี้เราก็เลยจะมีภาพหลุดๆของแต่ละทีมระหว่างทำภารกิจใน GTH Photo Rally มาให้ดูกันครับ ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบสุดๆ ที่ไม่เหมือนกันเลยจริงๆ ดูได้จากหัวหน้าทีมแต่ละทีมกันครับ
จากการวางตัวก็รู้กันอยู่นะครับว่าใครเป็นตัวเต็งเพราะว่าผมก็อยู่ทีมหนึ่งเลย
ฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ฟังกติกาอะไรแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วก็มั่นใจมากเพราะว่าทีมมีศักยภาพเพราะว่าเรามีพี่น้อง
นาฬิกาไม่มีตัวอย่างนะ
4 คนมาอยู่ทีมผม
อ่ะ
เหมือนพี่น้องมันจะมี
ฟังนะครับ
ใจสื่อถึงกันอยู่แล้วนะก็สบายมาก ความมั่นใจเป็นไง
เราไม่อัปโหลดลงอินสตาแกรมมั่วซั่วนะไม่ใช่ว่าทั้งทีมเนี่ย
คือจริงๆวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก็เลยมั่นใจประมาณ 100% ใช่
5 คน 6 คนเนี่ยอัปโหลดไปหลายๆอินสตาแกรมไม่ได้นะ
100%
ให้อัปโหลดที่อินสตาแกรมของหัวหน้าทีม
คือเราทำด้วยสัญชาตญาณยังไงก็ คือเป้าหมายผมไม่ยากชนะทีมมาร์ท
ที่ลงทะเบียนไว้ นะไออินสตาแกรมที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ย
แล้วจะพอใจแล้ว
ขอบอกเลยว่า
ไม่ได้นะให้อัปโหลดที่อินสตาแกรมของหัวหน้าทีม
ทีมผมเนี่ย จะสู้คนอื่นได้ยังไง ผมมีอาวุธลับอยู่ พี่ไหม
นะไออินสตาแกรมที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ยต่อให้อัปโหลดรูปมาไม่นับคะแนนนะครับ
อาวุธลับของทีมผม เป็นคนที่ ไม่ต้องการห่วงยาง เพราะมีห่วงยางส่วนตัวอยู่แล้ว
นะเพราะกรรมการจะไม่เห็น กรรมการเนี่ยจะตรวจคะแนนคุณจากอินสตาแกรมที่คุณได้ลงทะเบียนไว้
นี่
หัวหน้าแต่ละทีมเนี่ยมุ่งมั่นไม่แพ้กันครับ มาดูกันเลยครับกับทีมแรก ทีมที่คึกที่สุด เห็นก็คงจะไม่พ้นทีม Candy Crush ที่นำทีมโดยท็อปแท็บไอหนุ่มลีลาพริ้ว ที่ไม่ว่าจะไปทางไหน เขาเนี่ยก็จะมีจังหวะอยู่เสมอๆ ดูจากลูกทีมก็คงเอือมหัวหน้าไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วมาต่อกันด้วยทีมที่เล็กที่สุด
พวกเราทีมแสงเทียนนะฮะ ทีมผมก็มันเหมาะกับผมมากจริงๆฮะ ดูส่วนสูงสเกลสิ ถ้าถามว่าเราจะเอาอะไรไปชนะเขาตอบเลยไม่มี
แต่ด้วยความที่ขนาดตัวทุกคนเนี่ยใกล้กัน แต่อายุมันดันไม่เท่ากัน หัวหน้าทีมซึ่งเป็นพี่ใหญ่อย่างกัน ก็เลยแรงหมดก่อนใครเพื่อนแบบนี้แหละครับ
เหนื่อยเปล่า เหนื่อยไม่เหนื่อยดูสภาพผมสิพี่ น้องเขายังฟิตเลยเราได้พักกินละ
งานนี้ดาราแต่ละคนรู้เลยครับว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันเลย เพราะขนาดสาวสวยหุ่นเพรียวลม อย่างน้องไอซ์ปรีชยา ที่พอเกมเริ่มไปไม่เท่าไหร่ ก็เกิดอาการเบลอซะแล้ว
สนุก มาก
ลูกทีมถึงกับงงไปเลยทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องสังขารของหัวหน้าทีมกันไปแล้ว ทีมโคโคโคอารามาชก็ไม่น้อยหน้าครับ ทั้งที่มีหัวหน้าทีมถึง2คน แต่แต่ละคนเนี่ยหมดสภาพไปตามๆกันเลยครับ
เป็นไงลูกทีม
สุดยอดครับทุกคนขยันขันแข็งมาก
เหนื่อยไหม
โชว์ความแก่มาแล้วตอนนี้
ฟิตกันไปไหนวะ แบบเหนื่อยแล้ว ไม่ได้กินข้าวมา เข้าใจปะ
ถึงแม้หัวหน้าทีมอย่างไมเคิลและนัทจะหมดสภาพกันไปคนละทาง แต่ยังมีอีกทีมครับที่มีหัวหน้า2คนเช่นกัน และยังสามารถยืนหยัดเป็นเสาหลักให้ทีมได้จนจบเกม เขาจะมีเคล็ดลับอะไร เราลองไปฟังกันเลยครับ
คือจุดเด่นนะครับ คือทีมผมเนี่ย ผมเชื่อว่าเราเป็นทีมที่เกิดจากความรัก เพราะว่าคู่รักเป็นหัวหน้าทีม คือทุกอย่างถ้าเราทำด้วยความรักยังไงก็ดี ในขณะที่แจ็คครับ มาจากความทุเรศทุรัง และความแบบ ความน่าเกลียดอ่ะ คือแจ็คมาทีมอาศัยก้าวน่าเกลียดมันถึงชนะมันก็ไม่สวยงามนึกออกป่ะครับ ของเราสิความรักคือสิ่งสวยงาม ยังไงก็ชนะแน่นอน ตอนนี้ทำไม่ได้โอ้ยเหลืออันเดียวแล้ว สบายสบายสบายส่วนแจ็ค ใช่ครับแจ็คเมื่อกี้เห็นกินลูกชิ้นอีก มันโอ้โหเละอยู่แล้วแจ็ค
แหมไม่รู้จะอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้ดีนะครับเนี่ย มาดูอีกทีมเลยครับกับ Z Ranger ภายใต้การนำของแจ็คแฟนฉัน
เราต้องชนะให้ได้ เราต้องไม่แพ้ เพราะว่าเรามีหัวหน้าทีมอย่างผมโธ่
เขาวิ่งไปแล้วพี่
เอาแล้วเขาวิ่งไปแล้วเหรอเอาโธ่คุยกัน
ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งที่จะได้ iPad ไปครองกันทั้งทีมครับ เพราะออกตัวแรงจัดการทำภารกิจได้อย่างรวดเร็วมาก แต่ก็เหมือนฟ้าจะกลั่นแกล้งส่งอุปสรรคมาขัดขวางความเร็วของหัวหน้าทีมทีมนี้ครับ
จะแพ้ก็เพราะอันนี้แหละครับผม
คิดว่าจะเป็นตัวถ่วงทีม
คิดว่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมไหม ยังกล้าถามอีกเหรอ
จะให้ทำยังไงได้ล่ะครับก็ด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์มหาชนของแจ็คผู้คนเขาก็เลยอยากจะมาถ่ายรูปกับเขาอย่างมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาตั้งหน้าตั้งตานำทีมทำภารกิจเหมือนเดิมครับ จนทำให้ตัวแจ็คเองเนี่ยลืมบางสิ่งบางอย่างของตัวเองไป
โอ้ยกลัวว่ะ
พี่อย่ามองพี่อย่ามอง
กลัวความสูง โอ้โห สูงอ่ะ โอ้ยอยู่ทำไมอ่ะ จอด จอด จอดจอด ฮะ 3 รอบ 2 รอบโอ้ยถามกูไหม กูไม่น่าขึ้นมาเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวโอ้ โห แล้ว เฮ้ย โยกทำไมอ่ะใครโยกอ่ะ เอา มึงรอกูด้วยสิ โอ้โห
เดี๋ยวพี่ พี่ไม่อ้อมไปทางโน้นนะพี่
ไอเครื่องเล่นที่นี่ก็แหมทำไม่ดูคนอ้วนเลย
และผลการตัดสินก็ปรากฏว่าเป็นทีมลัคกี้ภายใต้การนำของเมธธราธรผู้กำกับ ATM 2 คู่เวอร์เออเรอร์เออรักนั่นเอง ที่ได้รับ iPad mini with Retina Display ไปครองแบบยกทีม เราย้อนไปดูวินาทีที่เขาทำภารกิจเสร็จกันดีกว่า ว่าพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกกันยังไง
ชนะอยู่แล้ว
พี่ฝนไม่ต้องหวังจริงจังคะแนนเราเยอะอยู่แล้วตอนนี้
iPad เป็นของพวกเรา
นี่ระดับไหนผู้กำกับพันล้านเลยนะ
ผิดคนผิดคนแล้วผิดคนแล้ว
ร้อยล้านร้อยล้านพอร้อยล้านพอร้อยล้าน
คนละ
ดีใจกันจนจำผิดจำถูกไปหมดเลยครับ สุดท้ายเราต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรม GTH Photo Rally at Santorini Water Fantasy กันด้วยครับ สำหรับคนที่พลาดโอกาสร่วมสนุกจากงานนี้ไป ก็ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะกิจกรรมดีๆ แบบนี้ GMM Z มีมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันอีกแน่นอน คอยติดตามกันให้ดีๆ แล้วกันนะครับ